ล้อนิสสัน Tida ครับผมตัวนี้เป็นตัวหายากครับ4รู114นะครับเดี๋ยวมาดูกันฮะพี่วินเติมลมเลยครับผม อันนี้ลูกค้าสั่งนะครับเป็นล้อตรงสเปค ตัวเนี้ยมันจะรูมันจะใหญ่กว่าปกตินะครับมันจะใส่รถรุ่นอื่นไม่ได้แถมสั่งยางใหม่ด้วยนี่นะครับ นะฮะเส้นสีอยู่ครบนะครับยางใหม่กริบนะฮะ ล้อเดิมแบบนี้นะครับท่านผู้ชมสนใจโทรสอบถามเราได้นะครับ ร้านเราเปิดตั้งแต่9โมงเช้าจนถึง6โมงเย็น และจะหยุดแค่วันพุธนะครับ ล้อเก่าเราก็รับเทิร์นด้วยไม่ว่าจะเป็นล้อเดิมหรือล้อแฟชั่น นะครับรับเทิร์นทุกกรณีต่างจังหวัดจะให้เราจัดส่งให้เราก็ทำให้ได้แล้วก็อยากจะเทิร์นล้อเก่าก็สามารถที่จะ ส่งกลับมาที่เดิมได้นะครับ ส่วนการส่งของเราเนี่ยจะส่งเน้นส่งเคอรี่เป็นหลักก็ประมาณ 1-2 วันถึงเลยนะครับเป็นการส่งด่วนด้วยนะครับถึงหน้าบ้านด้วยไฮไลท์สำคัญเน้นย้ำนะฮะถ้าส่งต่างจังหวัดเราส่งถึงหน้าบ้านเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูสภาพล้อกันนิดนึงครับผม นี่สภาพล้อนะฮะนี่ใหม่เลยนะครับไม่มีรอยครับ เอาให้เห็นชัดๆเลยนะครับแบบนี้สภาพเดียวกัน4วงนะครับยางนะฮะอีกรอบนึงนะฮะนี่สภาพ นะฮะ ก็คือเรียกว่าใหม่เลย นะครับ แบบนี้เรามีให้บริการนะครับ การติดตั้งของเราก็จะใช้ประแจปอนทุกอย่างครบเซตนะครับฝากไว้กับล้อ Tida นะครับตัวนี้ใส่กับรุ่นอื่นไม่ได้เพราะว่ารูน็อตจะไม่ตรงกับ ล้ออื่นๆนะครับ ข้อมูลยังไงเทคนิคยังไงโทรมาสอบถามกันได้นะครับสวัสดีครับ